สวัสดีทุกๆคนนะผมโอ้โหในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูเกมอื่นกันบ้างนะผมเพราะว่าเกมนั้นเนี่ยเขามีตัวละครตัวหนึ่งเข้าเกมมานะผมนั่นคือเกม One Piece Fighting Path นั่นเองนะซึ่งตัวละครที่เข้าเกมนั้นมาเนี่ยก็คือตัวละครอย่างหนวดดำสองผลนะผมโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงผมที่ตัวละครอย่างหนวดดำสองผลเนี่ยจะเข้าเกมมาก่อนเกม One Piece Bounty Rush นะผมโอ้โหเกมของพวกเราเนี่ยมันอยู่มานานแล้วนะผม Fighting Path เนี่ยคือมาทีหลังนะแต่ว่าหนวดดำมาแล้วนะฮะแต่ว่า One Piece Bounty Rush เนี่ยไม่มีวี่แววเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันนะผมคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยซอมบี้รัดนะผมถ้าใครมองหาไอดีดองเพชรราคาถูกเริ่มต้น10 บาทเดี๋ยวต้องซอมบี้รัดเลยนะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายผ่านการปลอดภัยเนี่ยก็ต้องแอดอีกเท่านั้นนะผมมาครับมาดูหนวดดำสองผลจากเกม Fighting Path กันดีกว่านะฮะ โอ้โหคลิปเปิดตัวนะผม มาละ เห็นหน้าลางๆฮะ เกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนแล้วผมในช่องนะเล่นเมื่อนานมาแล้วแล้วก็เลิกไปแล้วนะถ้าใครยังจำมันได้นะผม โอ้โห เอาวะ เอาวะ อลังการ ความมืดภาษาจีน อ่านไม่ออก โอ้โห บิวอย่างดี โอ้โหจับทุบอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้ผู้คอนไลน์นะผมรอ อู้เท่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเห็นว่าใช้แต่ผลความมืดนะ อันนี้ไง โดนไปแล้วผลกุละกุละ โอ้โหอลังการเหรอ ต้องรอดูอันติต้องมีอันติไหม โอ้โหจับทุบจับทุบโคตรสะใจอ่ะ <laughs> ถ้ามี skill นี้ใน One Piece Bounty Rush นี่คือแบบอย่างสุด อ๋อนี่ ulti ปะ โอ้เท่ว่ะ อุ้ยโอ้โห cutscene โอ้โห ต่อสู้กับรอหรือเปล่าเนี่ยช็อตนี้ยังสุด เฮ้ย โอ้โห ไหนขอดูอีกรอบนึงนะฮะ โอ้อยากเล่นเลย <laughs> ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะผมว่า <laughs> หนวดดำเกม Fighting Path เนี่ยเป็นยังไงนะผมโอ้ One Piece Bounty Rush เนี่ยไม่มาสักทีนะเล่นเกมอื่นไปก่อนนะ แต่ว่าทำไมไม่มีเสียงพากย์ ไม่ได้ยินเสียงพากย์เลยนะฮะได้ยินเสียง skill โอ้โห หนวดดำสองผลเข้ามาก่อน One Piece Bounty Rush อีก จับทุ่มอย่างสะใจเลยนะ มาดูพริ้วนะหนวดดำไฟติ้งผ่านเนี่ย โอ้โหอลังการจัดอันนี้ วังวนความมืดป่ะ นี่ไงกุละกุละ เอฟเฟกต์สวยฮะชาร์จนี่คลาสสิก โอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยดูดมาทุ่มเนี่ยมันน่าจะมีใน bounty rush นะอยากให้มีมากเลยนะสะใจดีนะแล้วก็ ulti นะผม ulti คือกุละกุละอย่างใหญ่ ทำลายล้างเกาะโอ้โห สุดยอดนะผมตัวละครหนวดดำนะมาแล้วนะผมในเกม Fighting Path นะไม่ใช่ Bounty Rush ก็ถือว่าประมาณนี้นะผมก็สิ่งที่เราคาดหวังในเกม Bounty Rush มันก็ประมาณนี้แหละถ้ามันจะมาจริงๆนะผมขอแบบเอฟเฟกต์กุระกุระเนี่ยอลังการหน่อยนะผมแล้วก็แบบวางความมืดด้วยนะขอมีแบบดูดแล้วมาจับทุ่มเหมือนใน Fighting Path ด้วยนะจะดีมากๆเลยนะผมโอเคนะผมใครเล่น Fighting Path อยู่เนี่ยอยากรู้นะผมว่ามันเข้าเกมวันไหนนะผมคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะเผื่อผมจะแวะไปเล่นบ้างนะผม โอเคคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ